หลังจากช่วงเวลาที่ยาวนานของความผิดหวัง การวิพากษ์วิจารณ์และเสียงโห่จากแฟนบอลทั่วโลกสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือที่แฟนบอลเรียกกันติดปากว่า ผีแดง ก็กลับมาแสดงพลังความยิ่งใหญ่อีกครั้งในเกมล่าสุดที่สามารถคว้าสามแต้มเต็มได้อย่างสุดมันเกมนี้ไม่เพียงแค่ผลลัพธ์ที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการคืนฟอร์มของทีมในทุกมิติทั้งแท็กติกการเล่นเป็นทีมความมั่นใจของนักเตะและไฟแห่งความเชื่อที่เหมือนจะดับลงไป แต่กลับถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งในค่ำคืนนั้น แฟนบอลทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผีแดงกลับมาแล้วจริงๆหรือไม่ และสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามก็ดูเหมือนจะตอบทุกข้อสงสัยนั้นอย่างชัดเจน เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยเสียงเฮของแฟนบอลที่รอคอยชัยชนะอันแสนหวานมานาน นักเตะแมนยูหลายคนถึงกับน้ำตาคลอ บางคนยกมือชูขึ้นฟ้าเหมือนกับปลดปล่อยความกดดันที่สะสมไว้ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่เกมฟุตบอล แต่คือการปลุกชีพของจิตวิญญาณความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หายไปและสิ่งนี้คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในโลกของฟุตบอลการคืนฟอร์มไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการทำงานหนักความเข้าใจระหว่างนักเตะและการตัดสินใจของผู้จัดการทีมที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยผ่านช่วงวิกฤตทั้งจากปัญหาภายในทีมความไม่ลงรอยระหว่างนักเตะและโค้ชไปจนถึงการบาดเจ็บของผู้เล่นหลัก การกลับมาในครั้งนี้จึงมีความหมายมากกว่าแค่ชัยชนะหนึ่งเกม มันคือสัญญาณขององค์การฟื้นคืนชีพ ในเกมล่าสุดนี้แมนยูสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่ครบเครื่องทั้งเกมรุกและเกมรับ การเพรสซิ่งที่ดุดันตั้งแต่แดนหน้า การประสานงานของกองกลางที่มีความเข้าใจในจังหวะการเคลื่อนที่ และแนวรับที่เหนียวแน่นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะหลายปัจจัยที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ทั้งในเชิงแท็กติกการจูนจิตใจของนักเตะและการตัดสินใจของผู้จัดการทีมที่เปลี่ยนทุกอย่างในเกมสำคัญ หนึ่งในสิ่งที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุดคือ ความกระหายที่กลับมาปรากฏให้เห็นอีกครั้งในสายตาของผู้เล่น ทุกคนลงสนามด้วยความมุ่งมั่นไม่มีใครยอมปล่อยบอลง่ายๆ ไม่มีใครยืนเฉยทุกคนทำงานเพื่อทีมนี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยขาดหายไปในช่วงก่อนหน้า และในเกมนี้มันกลับมาแบบเต็มรูปแบบ แฟนบอลบางคนถึงกับบอกว่า นี่แหละแมนยูที่เรารู้จัก การคืนฟอร์มของแมนยูในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีเหตุผลและปัจจัยมากมายที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่การแก้ไขแท็กติกของโค้ช การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้เล่นการสร้างบรรยากาศในทีมไปจนถึงแรงผลักดันจากเสียงวิจารณ์ภายนอกที่ทำให้นักเตะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวดัชที่ถูกวิจารณ์หนักตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ดูเหมือนจะตอบกลับคำถามเหล่านั้นด้วยผลงานในสนามอย่างสง่างาม ในเกมนี้เขาเลือกใช้แผนที่สมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับ ไม่ใช่การบุกแบบบ้าระห่ำหรือถอยหลังตั้งรับเกินไปแต่เป็นฟุตบอลที่เล่นด้วย มันสมอง และหัวใจ นักเตะทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเองอย่างดีเยี่ยม ทั้งในจังหวะการขึ้นเกมการเชื่อมบอลระหว่างแนวและการกดดันคู่แข่งในพื้นที่อันตราย ความแน่นอนของแผนนี้ทำให้แมนยูคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบ หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญคือ กองกลาง ที่วันนี้กลับมาเล่นอย่างมีพลังอีกครั้ง การเชื่อมเกมของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่เคยถูกตำหนิว่าหมดไอเดียกลับมามีชีวิตชีวาเขาเป็นหัวใจขององค์การสร้างสรรค์เกมรุก จ่ายบอลทะลุช่องให้เพื่อนทำประตูได้หลายครั้ง อีกทั้งยังทำงานหนักไล่บอลตั้งแต่แดนกลาง ไม่ปล่อยให้คู่แข่งได้ตั้งเกมง่ายๆการเล่นของเขาส่งผลโดยตรงต่อจังหวะของทีมทั้งเกม ด้านแนวรุกที่เคยถูกวิจารณ์ว่าไร้ความคม ในเกมนี้กลับมาทำได้อย่างเฉียบขาด ความเข้าใจระหว่างกองหน้าและปีกข้างเริ่มชัดเจนขึ้น การเคลื่อนที่สลับตำแหน่งสร้างความสับสนให้กับแนวรับคู่แข่งอย่างมาก ผู้เล่นอย่างมาคัส แรชฟอร์ดที่เคยโดนตำหนิเรื่องความมั่นใจ กลับมามีรอยยิ้มและความกล้าที่จะเล่นอีกครั้ง เขาสร้างโอกาสยิงประตูและยังมีส่วนร่วมในเกมรับถือเป็นหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนอีกอย่างคือ เกมรับที่ดูมั่นคงกว่าทุกนัดที่ผ่านมา การกลับมาของแฮร์รี่แม็กไกวร์และการสื่อสารที่ดีขึ้นในแนวหลังทำให้ทีมไม่พลาดง่ายๆอีกต่อไปแผงหลังยืนกันอย่างมีระเบียบเข้าแท็กกี้ลอยอย่างมั่นใจและรู้จังหวะในการดันลายขึ้นมาบีบพื้นที่ เมื่อรวมกับฟอร์มอันยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู องเดรโอนานาที่เซฟลูกสำคัญหลายครั้งก็ยิ่งทำให้ทีมเก็บคลีนชีทได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านสภาพจิตใจเกมนี้แมนยูดูแข็งแกร่งและมีพลังมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากของฤดูกาล นักเตะหลายคนเริ่มเรียนรู้ว่าความพ่ายแพ้สามารถเป็นแรงผลักดันได้ หากนำมาใช้ในทางที่ถูกต้องเทนฮากได้เปลี่ยนวิธีการพูดกับลูกทีม เขาไม่ดุด่าหรือกดดันเกินไปแต่เน้นการสร้างแรงบันดาลใจพูดถึงศักดิ์ศรีของสโมสรความภาคภูมิใจในการใส่เสื้อสีแดง และความรับผิดชอบต่อแฟนบอลหลายล้านคนทั่วโลก อีกจุดที่น่าสนใจคือ บรรยากาศในห้องแต่งตัวที่กลับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากที่เคยมีข่าวลือเรื่องความขัดแย้งระหว่างนักเตะ บัดนี้พวกเขากลับมามีรอยยิ้มแสดงความสามัคคีหลังจบเกมทุกคนกอดกันฉลองชัยชนะร่วมกันและโพสต์ภาพบนโซเชียลมีเดียพร้อมข้อความที่เต็มไปด้วยพลังบวก มันแสดงให้เห็นว่าทีมนี้เริ่มกลับมามีความเป็นหนึ่งเดียว อีกครั้ง สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าการคืนฟอร์มของแมนยูไม่ได้มาจากโชคหรือความบังเอิญ แต่มาจากการทำงานหนักในทุกด้าน ตั้งแต่การซ้อมการปรับแท็กติกการพูดคุยภายในทีมไปจนถึงการฟังเสียงของแฟนบอลทีมนี้ไม่ได้แค่เล่นเพื่อชัยชนะ แต่เล่นเพื่อศรัทธาที่ต้องการกอบกู้กลับคืนมา หลังเกมผู้จัดการทีมเทนฮากกล่าวอย่างหนักแน่นว่า นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แท้จริงเราไม่สมบูรณ์แบบแต่เราจะไม่ยอมแพ้ คำพูดนี้สะท้อนถึงแนวคิดของทีมที่ไม่ต้องการหยุดอยู่แค่ชัยชนะหนึ่งเกม แต่ต้องการใช้สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง บรรยากาศในโอลด์แทรฟอร์ดคืนวันนั้นอบอวลไปด้วยพลังและความหวัง เสียงแฟนบอลที่ตะโกน Glory Glory Man United ดังสนั่นทั่วสนามทุกคนรู้ว่าชัยชนะครั้งนี้มีความหมายมากกว่าคะแนนในตาราง มันคือความรู้สึกที่ว่าทีมของเรายังอยู่ยังไม่ตาย หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าการชนะเกมนี้เพียงเกมเดียวว่าจะเพียงพอไหมที่จะบอกว่าแมนยูคืนฟอร์มแล้วจริงๆ หรือยังต้องรอดูต่อไปแต่หากมองจากวิธีการเล่นสปิริตของทีมและความมุ่งมั่นในสนามคำตอบก็คือ ใช่ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นการปลุกความเชื่อมั่นทั้งในตัวนักเตะและแฟนบอล การชนะเกมหนึ่งอาจไม่ทำให้ได้แชมป์แต่สามารถเปลี่ยนทิศทางทั้งฤดูกาลได้ และเมื่อพูดถึง แตงโมลงปิยะพงษ์ยิง ซึ่งเป็นวลีที่แฟนบอลไทยใช้สื่อถึงการเล่นที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและความสุขในการชมฟุตบอล เกมนี้ก็คือแบบนั้นทุกประการแมนยูเล่นด้วยจิตวิญญาณแบบที่แฟนบอลอยากเห็น วิ่งทุกจังหวะสู้ทุกลูก และไม่ยอมให้คู่แข่งได้หายใจหายคอ ความกระหายในการเอาชนะที่ถูกจุดขึ้นใหม่ทำให้ทั้งทีมดูแข็งแกร่งและมีพลังมากกว่าเดิม สิ่งที่หลายคนชื่นชมคือทัศนคติของนักเตะดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงสนาม พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความกล้าความมุ่งมั่น และความเคารพในตราสโมสรคนอย่างเมนูมอยส์หรือคอบบี้เมนูทำผลงานได้เกินวัยมีส่วนร่วมทั้งในเกมรับและเกมรุก การกล้าเล่นของเด็กหนุ่มเหล่านี้ทำให้แฟนบอลเห็นภาพของอนาคตที่สดใสของสโมสร อีกหนึ่งความสำเร็จในเกมนี้คือการจัดการของเทนฮากที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าในการตัดสินใจ เขาไม่ลังเลที่จะเปลี่ยนแท็กติกกลางเกม หากเห็นว่าคู่แข่งเริ่มจับทางได้ การเปลี่ยนตัวสำรองก็เกิดขึ้นอย่างชาญฉลาดและทันเวลา ผู้เล่นที่ถูกส่งลงมาไม่เพียงเติมพลัง แต่ยังเปลี่ยนเกมให้ดีขึ้นทุกครั้ง การบริหารจัดการในระดับนี้คือสิ่งที่แฟนบอลแมนยูรอคอยมานาน หากมองในภาพรวมชัยชนะในเกมนี้ไม่ใช่แค่การได้สามแต้มแต่คือการปลุกศรัทธาและความเชื่อของแฟนบอลทั่วโลก มันทำให้ทุกคนกลับมาพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะทีมใหญ่ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอีกครั้ง นักวิเคราะห์หลายสำนักเริ่มพูดถึงความเป็นไปได้ที่ทีมจะกลับมาไล่ล่าพื้นที่ท็อปโฟร์ได้สำเร็จ หากยังคงรักษาระดับการเล่นแบบนี้ต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การกลับมาที่ยิ่งใหญ่ เหมือนในอดีตที่ทีมผ่านช่วงเวลายากลำบาก แต่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ทุกครั้ง เพราะสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเหนือกว่าทีมอื่นไม่ใช่แค่ชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่คือหัวใจของผู้ไม่ยอมแพ้ ท้ายที่สุดแล้วการคืนฟอร์มของแมนยูในครั้งนี้คือบทพิสูจน์ของคำว่าศรัทธา เมื่อทุกอย่างดูเหมือนพังทลายแต่ทีมยังเลือกจะสู้ต่อไปเมื่อทุกคนร่วมแรงร่วมใจไม่ว่าจะเป็นนักเตะโค้ชหรือแฟนบอลผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย นี่ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นขององค์การกลับมาของปีศาจแดงที่แท้จริง ทีมที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ทีมที่สู้จนวินาทีสุดท้ายและทีมที่ไม่มีวันยอมแพ้ไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครก็ตามแมนยูในค่ำคืนนั้นจึงไม่ใช่เพียงทีมที่ชนะในสนาม แต่คือทีมที่ชนะในใจของแฟนบอลทั่วโลกอีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าแมนยูคืนฟอร์ม อย่างแท้จริง